สุดท้ายค่ะ ได้ดีมากใช่ไหม ครูก็จะเป็น ไม่ยอมทานอะไรไม่ยอมทานอะไรเลย
ยกอย่างเดียวไม่จิบเลยอ่ะ
จิบแล้ว
นายไม่มา
ฮะ
นายไม่มา
นั่งกันอยู่ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องหมด
โอ้โห มีคนมาลีลา
ฮะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆแล้วก็จะ
เชื่อเหรอ
เพราะฉะนั้นแม่ดียังได้จังหวะลีลาอีกหนึ่งจังหวะครับ
ไล่ไปเรื่อยๆ อ่า
ขอบคุณมากครับ
อ่า สวัสดีครับ
เอาในช่วงนี้ขอขัดเวลาสักนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่า เรามีสมาชิกห้องหนึ่งที่มาต้องอาศัยเพื่อนๆจากห้องหนึ่งหลายๆคนร่วมเป็นแรงใจ เรามาทำงานก็ตั้งแต่9 โมงเช้า เราเสร็จตอน3 โมงเย็น กลับมาพักผ่อน5 โมงก็มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เราก็หายเหนื่อยเมื่อเพื่อนๆหลายท่าน ผมขึ้นไว เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งคนละคนกัน ใจเขาแต่ว่าคุณประกอบเนี่ย
แก้ว
อยากจะไม่รับ
ต้องมอบแล้วต้องมอบกับครู
อยากจะมอบให้กับพพ1719วันนี้ อยากจะถามวันแล้วก็อดีตประธานทั้งหลายท่านช่วยคิดหน่อยแล้วกันว่าเราจะรับไหม เงินของคุณประกอบเนี่ย ให้เวลาคิด10 วินาที ท่านประธานว่าไงครับเทกอครับ คือ ห้องหนึ่งจะมอบให้คุณประกอบ 15,555 บาทแต่คุณประกอบจะไม่ยอมรับจะมอบให้กับชมรมผมก็เลยอยากจะถามพวกเราเนี่ยเราจะรับไหม รับไหมครับไม่รับนะครับ ทางเพื่อนๆบอกว่าไม่รับ นะไม่รับจะให้คุณประกอบเอาไปเก็บไว้ ทำบุญก็ได้อะไรก็ได้เพราะพพ1719ผมเชื่อว่าพวกเรารักกันอย่างเงี้ยเรายังมีการหาเงินได้ 15,555 บาทไม่เหลือบาทพอแรงใช่ไหมครับ ครับขอให้ท่านรับนะครับยินดีแล้ว ขอเชิญหมอจุครับ ท่าน กล่องเดียวอันนี้ให้ท่านกล่องเดียวท่าน
เอ้าเห็นมีสองซองแล้วมันเก็บไว้ซองได้ไง อ๋อ
ถ่ายรูปเลยครับ ยินดีด้วย ท่านรับไปนะครับในนั้นเป็นเงินสดนะ หมอจุเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะมอบให้นะครับต้องบอกตรงๆเลยครับ นะ ซึ้งใจก็ให้ท่านกล่าวอีกนิดหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆเขาไม่รับนะครับเพื่อนๆไม่รับ โอเคเนาะ ลูกๆจะได้พากลับเมื่อกี้ภรรยาโทรตามแล้ว ว่าไง กลับใช่ไหม นอน รับมอบ เงินสมทบนะครับให้กับรุ่นพพ1719จำนวน 10,000 บาทครับ มาเป็นตัวแทนหน่อย เอาเฮลันยิกมาด้วยมาทีมงาน ทนายประกอบเป็นคนมอบคุณสุริยะมา มอบเงินให้กับรุ่นครับชมรมพพ1719ตัวเท่าๆกันครับอ้าวทนายประกอบ เอาตรงกลางหันหน้าไปตรงนู้น มาพร้อมเฮลันยิก ครับขอบคุณมากครับ เพราะว่า วันนี้พวกเราห้องหนึ่งก็เสียสละกันนะครับเราได้รับสปอนเซอร์ Black Label จากท่านพันตำรวจโท เสก พิษณุเพ็งเดือนนะมาไม่ได้ก็ฝาก Black Label มากับทนายประกรณ์นะครับแล้วก็ พันตำรวจเอกพัสกรกันหวานเนื่องจากมีภารกิจด่วนจริงๆจะมาครับก็เลยต้องฝาก Red Label มานะมีไวน์แถมมาด้วยมีเบียร์มาอีก3ลังนะครับนอกนั้นเราก็ ดำเนินการแล้วก็ต้องขอขอบคุณ สวนสลายวันนี้คุณต้อยนะครับนำส้มตำยกครกมาเลยนะแล้วมีมะม่วงมาด้วยนะครับประธานชอบมีอะไรจะกล่าวเชิญ
ครับปรบมือให้หญิงต้อยหน่อยนะครับกับสสสมสลายนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนปกใน719ห้องหนึ่งนะครับที่วันนี้บริจาคให้กับรุ่นเราอีก1 บาท 10,000 บาทเพราะฉะนั้นตอนนี้เงินของรุ่นเราในชมรมเราก็จะมีประมาณ 109,496 บาทนะครับอยู่ในบัญชีนะครับวันนี้เมื่อกี้ก็ได้มอบเหรัญญิกไปแล้วนะครับขอขอบคุณครับ
ปืนโทรไม่ติดครับ ท่านต้อมชปติ่งฮอลแลนด์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเชิญถ่ายรูปครับ ขอเป็นเกียรติหน่อย นี่ภาพโค้งครับ ตรงไหนก็ได้ครับอ้าว เหงื่อแห้งมีเหงื่อแห้งครับในโอกาสนี้ทั้ง10ท่านที่มานะครับเมื่อกี้ประธานพูดไปแล้วขอเชิญท่านช่วยวิพากษ์วิจารณ์ทีมงานห้องหนึ่งในการจัดงานนะครับ ใครก็ได้ครับวิพากษ์วิจารณ์ผมอยาก feedback ครับ
ขอบคุณครับท่านพิธีกร งานนี้มีแต่เขาเชิญให้กล่าวสดุดีแต่งานนี้จะเชิญให้กล่าววิจารณ์วิพากษ์ เพื่อน1719ครับ หลายปีมาแล้วที่พวกเรามาทำหน้าที่ของพวกเราตรงนี้อย่างดีมากนะครับโดยเฉพาะ1719ที่เรารวมกลุ่มกันมา10กว่าปีนั้นมีประธาน10ท่าน ที่มาในวันนี้ต้องบอกพวกเราเลยว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ โดยเฉพาะห้องหนึ่งที่เป็นเจ้าภาพมาทั้งหมด5ครั้งแล้วจัดได้ประทับใจ กับกลุ่มเพื่อน1719ที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่งครับต้องขอชมเชย ห้องหนึ่งทุกท่านครับที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็เลี้ยงดูแขกด้วยเสียงปรบมือดังๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแล้วขอบคุณครับเพื่อนๆไหนๆก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะไม่เป็นไร ระดับเนี้ยนะผมอยากจะทำให้ เงินของรุ่น สูงขึ้น ตอนแรกเขาบอกว่าก่อนไปพูดเลยคนละหมื่นมันก็จ่าย เขาบอกโอ้โหมันหนักไปอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเลข5สวยคนละ 5,000 นะครับ แต่ไม่ได้จ่ายวันนี้นะ อาจจะค่อยๆทยอยจ่าย ทุกคนถ้าคนไหน ไม่ยอม 5,000 ยกมือขึ้น เห็นไหมครับเขายอม 5,000 ลาวเพื่อนรักคนละ 5,000 นะครับประธาน
ขอโทษนะฮะไอ้กรเมาครับไอ้กรเมา
เมาผมยังรู้ไอ้ก่อนนะแต่โอเคคนละ 5,000 นะครับเพื่อชมรมของเรา
ไอ้ก่อนขึ้นมาทำวงแตกเลยประธานกูแตกกระจายเลยกูเรียงแถวดีอยู่แล้วมึงขึ้นมาก็แตกกระจายหมดเลย โอ้โหเราอุตส่าห์จัดเลี้ยงตามระดับความหล่อไอ้กรมันขึ้นมาสร้างความแตกแยกเลยประธานวิ่งหนีแนบไปเลยเนี่ยอ้าวสุรินทร์ลอยไปหา นักร้องจะกลับ เอาเชิญครับ นักร้องประท้วงมางานนี้ไม่ได้ร้องเลยขอร้องก่อนกลับเอาเชิญครับหนึ่งชุดลีลาได้ด้วย
ค่ะได้จัดเพลงจากคำแนะนำนะฮะมี จำได้อยู่ว่าชอบเพลงอะไรนะฮะเดี๋ยวจะจัดให้นะฮะ It's